วันนี้พาเพื่อนๆมาทิ้งขยะนะคะ แต่ว่าเป็น general rubbish นะคะเพื่อนๆก็คือขยะที่ไม่ใช่ขยะจากสวนไม่ใช่พวกใบไม้ ไม่ใช่ขยะที่เกิดจากธรรมชาติและย่อยสลายได้นะคะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวแม่บ้านให้ดู อันนี้ก็คือเขาจะมีเขาจะมีคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆ ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็โยนโยนลงไปเลย แต่สำหรับอันไหนที่ใช้ได้นะคะ พอใช้ได้เขาเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาจะเขาจะแยกออกนะคะ เพื่อที่จะไปขายใน second hand shop นะคะ อยู่ฝั่งนู้นเขาจะมี second hand shop ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูพวกขยะที่เขาเลือกที่จะเก็บไว้เอาไปซ่อมแซมแล้วก็ขายต่อนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนจะเห็นน่ะข้ามฝั่งถนนฝั่งนู้นใช่ไหม อันไหนที่พอซ่อมได้หรือว่าขายได้เขาก็จะแยกไว้ตรงนู้นนะคะ แล้วเขาก็จะไปขายใน second hand shop แล้วก็เงินพวกนั้นก็จะไป น่าจะมาบำรุงพวกสถานที่เก็บขยะของเขาเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ไปกับ charity ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขยะ second hand ของฝรั่งนี่ไม่ใช่แบบไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็คือไม่ใช่ของพังของเสียเพียง แต่ว่ามันเป็นของที่เขาไม่ใช้แล้วเนาะบางบ้านเขาก็เก็บออกไป เพราะว่ามันรกบ้านนะคะ ถ้าเขาไม่ใช้เขาก็แยกออกมานะคะ เพื่อนๆ อย่างทีวีนี่ในรถแม่บ้านก็มีทีวีทีวีรุ่นเก่าอะค่ะ ที่ไม่ใช่จอแบนนะแต่ยะแต่ว่าเขาก็ยังทำงานได้ดีนะคะ ซึ่งสมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเนาะเราก็เอามาทิ้งอะค่ะ มันก็ไม่รู้จะเก็บไว้ก็รกเหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะ แต่ว่าขยะแบบนี้เราต้องจ่ายตังค์นะคะ เพื่อนๆไม่ใช่เอามาทิ้งฟรีเหมือนขยะจากสวนนะคะ ขยะจากสวนถ้าเกิดว่าเราอาศัยอยู่ใน area นี้โซนนี้เราทิ้งฟรีนะคะ แต่ถ้าเราข้ามเขตน่ะก็จะเสียตังค์อย่างวันนี้มันเซอร์ไพรส์แม่บ้านมากๆเลยเพราะว่าแม่บ้านไม่ได้เอาขยะแบบนี้มาทิ้งนานแล้วอะนะคะ ก็คือพวกที่นอนเก่าพวกทีวี พวกโต๊ะเตียงเก่าที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็ขนมาทิ้ง วันนี้พ่อบ้านขนมาโหลดรถหนึ่งอะค่ะรถรถเข็นของแม่บ้านอะรถลากของแม่บ้านอะรถหนึ่งอะแต่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ยี่สิบสามเหรียญค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ถูกนะคะ แม่บ้านก็แอบบ่นพ่อบ้านนิดๆน่ะเนี่ยทีหลังถ้าจะมาทิ้งนะเสียดายตังก็คือแบบโหลดให้เต็มรถเลยนะ <laughs> พ่อบ้านบอกหุยแค่ยี่สิบสามเหรียญเองบอกว่าหุยไม่ได้แค่นะยี่สิบสามเหรียญตั้งแพง <laughs> เนี่ยค่ะ เอามาทิ้งแล้วก็จะออกไปแบบนี้ค่ะนู่นฝั่งนู้นก็คนทิ้งกันเต็ม มา cook สเต็กกินกลางวันกันค่ะ ไม่ใช่อาหารเที่ยงแล้วค่ะ บ่ายแล้วเป็นดินเนอร์ไปเลยแล้วกัน ซื้อสเต็กมาค่ะ สเต็กอย่างดีเลย เนี่ยสเต็กมันต้องตัดชิ้นหนาๆแบบนี้เนาะหนึ่งนิ้วอ่ะ อันนี้แม่บ้านซื้อมากิโลละสามสิบห้าเหรียญค่ะ อันนี้ก็กิโลกว่าเนาะก็ห้าสิบกว่าเหรียญค่ะ เดี๋ยวรอพ่อบ้านเสร็จให้พ่อบ้านมา cook ค่ะ แม่บ้านจะไปทำส้มตำ
พอดีมันอันฝนฝนห่วยไปเนาะฝนห่วยยังซื้อปุ๋ยมาใส่
Uh,
อะไรปาปริก้าเหรอ
อ้า
yeah, I did it to two.
ว
I just left one without it.
อ๋อ ใช่
พูด
หุงข้าวเหนียวใส่หม้อหุงข้าวค่ะอย่างดีเลยค่ะ ดู ไม่แฉะนะคะดูไม่แฉะเลย
Let it rest in all honesty. But
หืมสเต็กน่า กินมาก
Couple of minutes.
ชิ้นใหญ่
Yeah,
มาก
in a couple minutes.
อันนี้เป็นหอยแมลงภู่ของแม่บ้านค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือส้มตำ
God, they look good. I'm out.
อันนี้เป็น blue mussel นะคะ ไม่ใช่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ แต่อร่อยสู้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นของออสเตรเลีย blue mussel ออสเตรเลียโอ้ยน่ากินมาก อันนี้ทำสลัดให้พ่อกับลูกค่ะ อันนี้คือของแม่บ้าน เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวก่อน
Are we ready?
You can slice through it if you want.
อืม so good look good
That's good, Ping.
อืมอยากถอดเหล็กดัดฟันกินสเต็กจัง เลย
I don't think you want it any more than that. It's, oh, it's a bit, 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 bit more cooked down though.
No, that's good.
Bit raw here, but it's all right.
That's what I was thinking.
Yeah,
That's okay. That's okay. You don't want it too,
that's good.
don't want it too overcooked.
That's rare.
That would be rare.
Yeah,
I wouldn't call that medium.
medium rare, I think this this one.
No, that's rare.
At the middle is rare, but at the edge medium rare.
That's what makes it rare, Mum.
Oh, my mouth's watering. Can I have this piece? <laughs> อืมดูสิ คะ
Shall I put it on a plate or leave it here?
มันฉ่ำๆ No, just leave it on chopping board, darling.
Up to you.
Just grab what you want. อืม
Oh, then we don't need these then.
อืมอร่อย
I got these maybe.
อร่อยมากค่ะ
This one's a bit more cooked through here, this one thing.
อืม
Probably because it's sat in that corner more, maybe.
Yeah. Oh, maybe not. When you get a bit further through it, it tends to...
Yummy.
You want avocado? Mm-hmm.
แม่ได้ค่ะกินข้าวเที่ยงนำกัน แม่บ้านกินข้าวเหนียว ค่ะเอาข้าวเหนียวมาเพื่อลูก
You want tomatoes?
Yeah. Thank you.
Is that enough or you want another one?
ข้าวเหนียว อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเหลือในตู้เย็นค่ะ อันนี้ก็ส้มตำหอยแมลงภู่กับสเต็กค่ะกับสลัดค่ะ Darling, you want some ส้มตำ
No.
<laughs> พ่อบ้านไม่เคย กินค่ะ
I don't.
แกล้ง offer ไปงั้นแหละ สกายล่า
Enjoying it?
สกายล่านอน เดี๋ยวเรากินละก่อนแล้วค่อยให้สกายล่า เหลือไว้ให้น้องด้วยอืม
Maybe we should ask Gary to come over. That's without the best mustard, this one, Pin, this Hellmann's one.
Pardon?
Sorry, man, I was just
This one is blue mussel, not New Zealand mussel. But I think New Zealand mussel is taste a little bit better. Try.
Are they full of?
Better. เอา sticky rice ไหม
Not really.
Okay, I'll give you a bit.
ทนไม่ไหวสกายล่า
She just swallowed it.
Try to chew it.
อืม
<laughs> She didn't even like chew it, it just went straight down.
She didn't enjoy the taste at all.
I think she likes it though.
Thank you.
It is nice.
ข้าวเหนียวติดมือ เผ็ดไหมลูก
What?
เผ็ดไหม
No,
ส้มตำ
not really.
I think the paprika's good thing. Huh?
It's less strong of a flavor than you think.
Mm.
It just adds a little bit.
You taste it a little bit, can't you? It's like the pepper, like a peppery taste.
Yeah.
But I don't think it's too overwhelming.
No.
ถ้าทำน้ำจิ้มแจ่วจะอร่อยกว่านี้
ทำไมไม่ได้ทำ
ก็มาเราทำส้มตำไง เอามาเลยแม่ทำให้ฮะ
หืม
จะกินไหมเราแม่ไปทำให้
ตอนนี้บอก
อืม
อ๋อ
เนาะ
No.
เอาอีกไหมหอย
So what do you think of the steak, darling?
It's good.
It's like Jim salt.
Good, but I can't chew properly. ติดแขวค่ะ ยำบ่แหลกค่ะ ลีเลียหลุดเอาเลย
Try to chew that one, okay?
หืมสกาเราโชคดีจริงๆเลย
Did you see that thing of spit?
สกายล่ากินสเต็กไม่เคี้ยวเลย กลืนอย่างเดียว
Is that good?
Look it on the floor.
Is that drool?
รสค่ะ
Yeah.
She'll lick it up in a sec.
อ๋อ <laughs>
What? I gave you two bits. You should chew it a bit more.
Yeah, make it last.
Yeah. Just goes to show you get a good cut of
กินมือไม่ค่อยถนัด
meat,
ค่ะเพราะว่าแม่บ้านไม่ค่อย
how good it is.
Yeah.
ไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวค่ะ เฮียแล้ว เฮียแล้ว
Funny thing is, it's not even that salty. Considering how much salt I actually put on it.
Yeah.
อืมมัน ใหญ่ไป
I think it's just perfect. Perfect.
Can you cut in half for me, darling, please? Too big.
I haven't got a knife.
You put it away already.
Why don't you just bite it?
I can't.
Okay.
What?
Mm.
Thank you. มีดอันนี้มันไม่คม
No, come you.
ใหญ่เกินไป หั่นให้เล็กลง
Oh, so good. It would be sacrilege to freeze it, wouldn't it?
Mm.
Huh?
Yeah, it would be sad.
เอาอีกไหมลูก
What? No, no thank you.
เนาะ
It's crazy how raw the center still is.
Yeah. We had it on there for a
Oh wow.
probably good eight minutes. Maybe a bit more. Maybe what, five minutes aside or something?
Yeah. Could have just dropped the heat and just let it sit in there for a bit.
I guess the worry always is that it's gonna dry out, isn't it?
Pardon?
I guess the worry is it's always gonna dry out.
อ่ะ
Yeah.
มาคูชั่นลูก
Thank you.
เอาอีกไหมส้มตำ
Uh, a little bit, yeah. Thank you.
โอ้เหน็บกินนั่งพื้นอ่ะ เอาเก้าอี้นี้มาแม่นะ เหน็บกินแม่ โอ้
Can Jada eat hotter than you, or you eat hotter than her?
Pardon?
Can eat, she eat hotter than you, or you can eat hotter than her?
Because she's like, I don't know if I don't like it or not. Might as well just try it.
Okay, that's good.
It's better to know than to wonder.
Yeah. Oh. Maybe just a couple more little bits and then I'll be done.
What? I think she did lick up a drool, actually.
I think you did, yeah.
It's too good to stop eating. <laughs>
Oh, this is really good steak.
This fat.
You wouldn't get any better anywhere else. I actually don't mind it a bit rare, actually.
It has a softness to it.
Mm.
พ่อกับลูกติว่ามันดิบไปค่ะ
I thought I'd be a bit funny about it, but it's all right.
Okay.
I mean, with beef, it doesn't really matter.
Not too bad.
กินเลยสเต็กแม่พอละ
อ่ะน้องก็กำลังเห็นอยู่
หึ
ต้องเป็นคุกสามอันให้แมว
อิ่มแล้วเหรอ
กำลังจะอิ่มอยู่ครับ
แม่ช่วยอีกอันนึงค่ะ It's okay แล้ว Thank you. อร่อยมาก It's good.
So yummy. I think I'm full though. I think I've reached my limit.
I think I'm basically there.
Huh?
I think I'm basically there.
I don't think we can leave any of the meat.
Yeah, Australia's gonna get lucky. Wouldn't give it that though.
Which bit? Maybe this one.
อืม
อะไรอ่ะ
<laughs>
นะ Sharing. <laughs> You eat too much เหรอ <coughs> ดีพอแล้วเหรอลูก
I just want a drink, Mom.
Oh, so good. Yeah, I'm, I'm full. No, I could eat another thing. Wow. Maybe there's room for chips later.
ขอสไปซ์ให้มาไหมหน่อย please.
Oh. So good.
รอวัน รอวันถอดเหล็กค่ะ
On me. Oh, so good. Oh. Apple juice with ice is actually pretty good. I often wonder how many apple juice, how many apples I have to squash to get all the apple juice.
Probably too many.
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ